ตีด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 ีไปถึงใจจะร้าย ตาเรามองก็เห็น ตัวเราเองจะเว้นทางไหนที่ตกต่ำ ลองบนทางชีวิต คิดว่าไม่ประมาท เราจะลองให้ชัด ให้รู้ให้จดจำ ตึกตึกตึก ขอประสบการณ์ที่ชัดเจน ขอเพียงได้เห็นและได้ทำ ถึงทำผิดไปจะได้จำ มันจะแดงจะดำจะได้รู้ ตึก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  อยากจะขอให้เราได้ลอง ขอให้ลองได้ทำ รู้ได้เองจะจำได้ยิ่งดี เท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  ขอให้เราได้ลอง ขอได้ลองสักที ขอให้เราเป็นคนที่ได้มี จะขอให้เราได้ลอง ขอให้ลองได้ทำเอง รู้ได้เองจะจำได้ยิ่งดี ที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  ขอให้เราได้ลอง ขอได้ลองสักที ขอให้เราเป็นคนที่ได้มี ประสบการณ์ เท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  เท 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 เท